สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจะมาสอนภาษาจีนนะคะ น้องชื่ออันดานะคะ อันดาภาษาจีนแปลว่า 我叫อันดานะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาสอนภาษาจีนการสวัสดีทักทายตอนแบบภาษาจีนการสวัสดีทักทายอะค่ะ มันก็จะมีแบบ สวัสดีธรรมดา สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเที่ยง สวัสดีตอนบ่าย เที่ยงกับบ่าย แล้วก็ตอนเย็น แล้วก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ มาเริ่มกันเลย สวัสดีเฉยๆ เขาเรียกว่า 你好 นะคะ สวัสดีตอนเช้าก็จะเรียกว่า 早上好 นะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ เอ้ย โทษทีนะคะ เป็นตอนเที่ยงค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงแปลว่า 中午好 นะคะ สวัสดีตอนบ่ายเขาเรียกว่า 下午好 นะคะ แล้วก็สวัสดีตอนเย็นนะคะ เขาเรียกว่า 晚上好 นะคะ แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ เขาเรียกว่า 晚安 นะคะ วันนี้นะคะ น้องขอจบไปก่อนนะคะ วันนี้น้องอันดาลาก่อน ลาก่อนภาษาจีนก็แปลว่า 再见 บ๊ายบาย。